สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปชมงานมุงหลังคาเฟส8/3แล้วก็4คือหลังที่3กับหลังที่4หลังคาเรารอกว่า1 เดือนครึ่งนะครับ แล้วทีมงานมุงหลังคาเราเป็นทีมงานเฉพาะที่มีความชำนาญในด้านนี้โดยตรงเลย ก็รอเหมือนกันเพราะว่าฝนตก <laughs> พอหลังคา มีนัดหมายว่าจะส่งแล้วก็นัดหมายทีมงาน มุงหลังคาเพื่อที่จะวางแผนกันเพราะก่อนหน้านี้เขาอาจจะติดงานต่างๆนานาอยู่ แต่ช่วงนี้อย่างที่ทุกๆท่านเห็นกันครับ ฝนตกมาโดยตลอด ทยอย ขนหลังคาไปไว้ที่หน้างานทยอยลำเลียงขึ้นไปพอจะมุง ฝนก็มาอีก วันนี้เพิ่งได้มุงจริงจังก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับเนี่ยยังครึ้มๆอยู่เพราะงานที่สูงต้องดูแลความปลอดภัยสำคัญสุดๆวันนี้เพิ่งได้มุงเดี๋ยวพาไปดูกัน ใครรู้บ้างว่าหลังคาของเราใช้ยี่ห้ออะไรชื่อเรียกว่าอะไร ราคาเท่าไหร่นี่ ไปดูสวัสดีครับพี่อู๋คุณภูเกต สวัสดีครับคุณอาทิชา ท่านใดรู้บ้างครับท่านใดรู้บ้างว่าหลังคาของเราใช้ยี่ห้ออะไร เรียกว่าอะไร เรียกรุ่นเรียกสีว่าอะไรราคาเท่าไหร่ หลังที่หนึ่งหลังที่สอง เหลือเก็บงานสีอีกนิดหน่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึง ถนนด้านหน้ายังไม่ได้ทำนะครับ วันนี้เรามีนัดหมายในการชำระ ค่าขยายเขตไฟฟ้า จัดสรรขนาดเล็กพิเศษค่าขยายเขตไฟฟ้าใช้กับ12หลังเดิมทีเป็น14ตอนนี้เหลือ12นะจะบอกว่าเหลือ12เพราะอะไร 520,000 บาท ค่าขยายเขตไฟฟ้า วันนี้เรามีนัดชำระ ใกล้จะครบ3 เดือนแล้วเราไปยื่นคำร้องขอขยายเขตเขาจะออกมาตรวจสอบ แล้วก็ออกแบบให้ประเมินราคาให้แล้วก็แจ้งให้เราไปชำระ เรามีเวลายืนราคา90 วันในการชำระ สวัสดีครับคุณเพชรรัก พาทีมงานเรามาดูงานมุงหลังคา แล้วก็เลย จะได้เป็นข้อมูล เก็บสะสมไว้คือหลังคาของเรา ใช้หลังคายี่ห้ออะไร เรียกว่าสีอะไร รุ่นอะไรสีอะไรนะ แล้วราคาเท่าไหร่ หน้าตาอย่างเงี้ย ดูหน้างานครับดูหน้างาน ชุ่มฉ่ำแต่ว่าความสวยก็ยังคงเหมือนเดิม นะฮะ ถึงแม้หน้างานจะดูชุ่มฉ่ำ นะ เราไม่ใช้คำว่าเละนะเละมันเป็นคำที่ฟังไม่สวยงาม <laughs> ต้องใช้คำว่าชุ่มฉ่ำ แต่ หน้างานก็ยังสวยงามเหมือนเดิมคุณภาพก็ยังเป็นคุณภาพเหมือนเดิม มันไลฟ์นี่คือต้องลุยมาเต็มที่ จิ๊บจิ๊บแค่นี้ นี่ งานเหลือเก็บสีนิดๆหน่อยๆ กรณีฝนตกนี้ถ้าเกี่ยวกับงานเหล็ก ถ้ามีสนิมมีอะไรเราจะเห็นชัด แล้วทีมงานเราก็มาเก็บอีกรอบหนึ่ง นะครับ คุณเพชรรักบอกว่า17 บาท เดี๋ยวกลางๆไลฟ์เราจะเฉลยนะ ขึ้นไปแล้ว เชิงชายหน้า8แล้วก็หน้า6ติดตั้งซ้อนกัน เราใส่แผ่นใหญ่เข้าไปด้านในก่อนนะเวลาเขาติดตั้งเชิงชาย ใส่หน้า8แผ่นใหญ่เข้าไปด้านในก่อน แล้วก็ซ้อนด้วยหน้า6ด้านนอก ซ้อนด้วยหน้า6ด้านนอกกรณีใช้แผ่นเรียบเนี่ย ไม่ต้องมีตัวกันนกนะครับ ดูมุมนี้จะชัดกว่าไหม ใช้หลังคาแผ่นเรียบเราจะไม่ต้องมีตัวกันนก ถ้าเป็นแบบ CPAC แบบที่เป็นลอนๆ เราจะต้องติดตั้งกันนกด้วยเพราะมันจะมีรูมีช่อง ป้องกันพวกนกพวกหนูพวก แมลงอะไรต่างๆเข้าไป ใต้ชายคา แต่แผ่นเรียบนี่ไม่ต้อง มีกันนก เรารอหลังคากว่า1 เดือนครึ่ง ตรงนี้ชัดไหมครับ ชัดไหมโอ้ยเห็นยี่ห้อแล้วนี่ เห็นยี่ห้อแล้ว เห็นรุ่นเลยมั้งเห็นรุ่นเลยมั้ง เห็นไหมครับเห็นรุ่นไหม <laughs> นะฮะ หลังที่6มีนัดหมาย เทคานคอดิน แต่ต้องเลื่อนไปเพราะฝนตกตลอด วันนี้มีเดินท่อปลวกหลังที่5ด้วย1หลังนะครับ หลังที่6ทีมงานประจำหน้างานของเราไม่ได้มา 2-3 วันแล้วนะครับนี่ แต่มีทีมงานนอนดูแลความเรียบร้อย ที่แคมป์ แต่ช่างประจำเกี่ยวกับโครงสร้างก่อฉาบอะไรพวกนี้ไม่ได้มา 2-3 วันแล้ว ฝนตกตลอด สั่งปูนไว้ก็ไม่สามารถที่จะเทได้ หน้างานเนี่ยยังไม่สะดวกที่จะเข้าแน่นอนสำหรับพวกรถปูนนะครับ แต่ของเราใช้ดินร่วนในการถมปรับ ถ้าฝนไม่ตกวันสองวันเนี่ยคือ มันจะดูดซับน้ำได้ดีแล้วก็จะ เข้าออกได้สะดวกสบายได้เลย ชุ่มฉ่ำ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ โดนเกี่ยวกับน้ำฝน นะครับน้ำในพื้นที่ที่เยอะๆนะครับน้ำท่วมขังอะไรอย่างนี้นะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับผม หลังที่สี่ หลังที่สี่ เฉลยดีกว่าเฉลย กระเบื้องหลังคาของเราใช้ตราเพชร ใช้ตาเพชร นะครับ อาดามัสนะอาดามัส แผ่นเรียบ สีอะไร น้ำตาลแบล็กวูด สีน้ำตาลแบล็กวูด หน้าตาจะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ราคา18 บาทโอ้คุณเพชรรักเนี่ยได้17 บาทถือว่าถูกกว่าผมนะครับ มันก็จะขึ้นลงต่างกันบาท2 บาทอยู่ช่วงนี้แหละครับ แต่ราคานี่คือเท่าตัวของไอ้ตัว CPAC เลยนะ ราคานี่คืออีกเท่าหนึ่งของ CPAC เลย CPAC เนี่ย9 บาทไม่เกิน10 บาทอยู่ช่วงนี้ CPAC คือเฟสอื่นที่เรา ทำมาก่อนหน้านี้นะครับ อันนั้นน้ำตาลพิกุลแต่พอมันเป็นแบบแผ่นเรียบนี้เขาเรียกว่าน้ำตาลแบล็กวูด อิฐแดง เตรียมก่อขอบ ก่อผนังหลังที่ 5-6 ต่อไป และก่อตัวท็อป ของ ห้องน้ำหลังที่ 3-4 หลังจากนี้งานฝ้าเข้า ร้อยสายไฟก่อนร้อยสายไฟเข้างานฝ้าเข้าแล้วก็กระเบื้องต่อไป 3-4 ทีมงานเราพอมีงานสวัสดีครับคุณพิธิพัฒน์ ทีมงาน ความชุ่มฉ่ำความชุ่มฉ่ำ ความชุ่มฉ่ำ ลุยเต็มที่ท่านเจ้าของโครงการ อิฐแดงแฝด อิฐมอน แต่ที่แถวๆนี้เขาจะเรียกนิยมว่าอิฐแดง ทีมงานจะมาเดินท่อปลวก ท่อป้องกันปลวก เดินรอบพื้นที่คานคอดิน หนึ่งหลังหลังที่ห้า หลังที่หก ใส่แบบไว้หลายวันแล้ว หลังที่หกใส่แบบไว้หลายวันแล้ว ต้องมาดู แบบดูระยะดูอะไรใหม่อีกรอบนึงนะครับก่อนที่จะเท เพราะถ้าฝนตกอย่างเงี้ยมันจะมีบางจุดแน่นอนที่จะต้องมีการยุบ แต่เราเทลีนคือเทปูนหยาบรองท้องคาน เสียครับพี่อติเทพ คุณวิบูลย์ลักษณ์ นี่ บรรยากาศด้านข้าง นี่ทีมงานหลังคายืนเท่ๆอยู่ด้านบน วันนี้พอที่จะได้ทำงานมุงหลังคาบ้างเมื่อวานนี้ทีมงานเขาก็มานะครับลำเลียงของได้นิดหน่อยแล้วก็ฝนตกมาตลอดเลย หลังคาถ้า รวมเก็บงานรวมยิงเชิงชายอะไรทุกอย่างก็ไม่เกิน3วันนะทีมงานมืออาชีพ หลังหนึ่งต้องไม่เกิน3วัน โดยเฉลี่ย ไม่งั้น เขาก็แทบจะไม่เหลือเหมือนกัน นะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่ทีมงานที่มีความชำนาญด้านนี้โดยตรง หลังหนึ่งเนี่ย มากกว่านี้อีก2เท่า <laughs> แค่ลำเลียงเนี่ย อาทิตย์หนึ่งก็ยังลำเลียงไม่เสร็จเลยครับ เห็นไหมครับ แต่ละงานแต่ละอาชีพมีคนที่มีความชำนาญอยู่แล้ว เจ้าของโครงการที่ดีที่เก่งก็คือหาทีมงานที่ดีที่เก่งๆในแต่ละด้านมาร่วมทีม ก็ให้เขาแสดงฝีมือแสดงศักยภาพของเขาไปในส่วนที่เขามีความชำนาญ โอเคนะ เราบริหารโปรเจกต์ให้ไปต่อได้ขายได้ ขายดีและได้ใช้ชีวิตมีความสุขนั่นแหละครับ เราไม่สามารถทำเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกครับยืดหยุ่นยืดหยุ่นยืดหยุ่น สรุปแล้วตอนนี้ บ้านเรากำลังจะ เทคานหลังที่6แล้วนะครับ ฝั่งนี้ได้7หลังนะครับฝั่งนี้ได้7หลัง สวัสดีครับคุณนัท สวัสดีครับพี่หนิง เนี่ย มันจะเทคานคอดีหลังที่6แล้วฝั่งนี้ได้7หลัง7หลังก็สุดแนวเขตแล้วเหลืออีกหลังหนึ่ง หลังที่7กว้างกว่าเพื่อน65ตารางวา รอเอกสารอีกนิดนึงนะครับ ประชุมผ่านทั้งหมดเรียบร้อยแล้วรอเอกสารนิดนึงอยู่ในส่วนสำคัญคือการค้ำประกันสาธารณูปโภค และคือกระบวนการที่กินพอสมควร โดยเฉพาะ ทุน พอสมควรเลยเมื่อเข้าสู่กระบวนการจัดสรร บ้านก็ต้องสร้างสาธารณูปโภคก็ต้องพัฒนา แล้วมันเป็นการซ้ำซ้อนเหมือนกันนะเกี่ยวกับพวกสาธารณูปโภคเป็นการซ้ำซ้อนเหมือนกัน นะครับ เพราะว่าหน้างานจริงเราก็ทำแล้วเวลาเราค้ำประกันแล้วก็ค้ำประกัน100นะครับ เท่ากับว่าใช้ทุนทวีคูณเลย ผมถึงบอกไง สำหรับมือใหม่เริ่มต้นจากหนึ่งหลังแรกก่อนยังไม่ต้องเข้าสู่กระบวนการจัดสรร สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสรุปอีกครั้งหนึ่ง สรุปคือกระเบื้องหลังคาของเราใช้ตราเพชร แผ่นเรียบ นะครับ อดามัส สีน้ำตาลแบ็กวูด ราคา18 บาทต่อแผ่น ใครที่สนใจกระเบื้องสวยๆอย่างเงี้ยลองเก็บไปเป็นข้อมูลแล้วก็นำไปปรับใช้กับโครงการของตัวเองได้นะครับ พอมุงเสร็จมาแล้วมันก็จะเรียบหรูดูมีสไตล์ประมาณนี้เลยนี่มันก็จะมีครอบสันแล้วก็ครอบปิดปลายประมาณนั้นประมาณนั้น วันนี้เรามีคิวในการชำระค่าขยายหม้อแปลงเฟส 8 ด้วยนะครับ เผลอแป๊บเดียวจะครบ 90 วันแล้วเราไปยื่นคำร้องขอขยายไฟฟ้าเฟสนี้ของเราเนื่องจากเป็นจัดสรรขนาดเล็กพิเศษ จึงจำเป็นจะต้องลงหม้อแปลง จัดไปเบาๆ 520,000 บาท 520,000 บาท มีนัดหมายชำระวันนี้นะนี่ถ้ากรณีแบบยังไม่เข้าสู่กระบวนการจัดสรรนะเราสามารถขยายเขตแรงต่ำ3เฟสจากด้านหลังมาได้เลย จะประหยัดได้เยอะมากๆแล้วก็ได้โอนไปแล้ว 2-3 หลังปันนี้เห็นไหมครับแต่ไม่เป็นไรมันเป็นการเรียนรู้มันเป็นการเรียนรู้เร็วๆนี้เราจะได้มาแชร์ประสบการณ์กันเกี่ยวกับการจัดสรรขนาดเล็กพิเศษที่พี่ไม้เราก็จัดสรรขนาดเล็กพิเศษเหมือนกันนะในเขตอบต.เท่าไรในเขตเทศบาลเท่าไรจะมีข้อกำหนดต่างๆต้องเรียนรู้กันอยู่โอเคนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ Enjoy Home ค่อยๆขยับขยายกันไปแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อๆไปนะครับใครสงสัยข้อมูลส่วนไหนยังไงสอบถามมาได้เหมือนเดิมและใครที่ยังไม่ได้ลงสัมมนาสดยังไม่ได้ลงเรียนรีบตัดสินใจเลยนะครับยังทันรอบต่อไปวันที่8ที่9ตุลานี้ยังว่างอยู่นะครับยังว่างอยู่ใกล้ที่จะเต็มแล้ว8-9 ตุลานี้มาเจอกันตัวเป็นๆมาเรียนกับหน้างานจริงมาเรียนสถานที่จริงเลยตั้งแต่พื้นฐานทุกสิ่งทุกอย่างเลยใน Super VP Course สอนมือใหม่สร้างบ้านให้ขายดีแบบสัมมนาสดวันที่8ที่9ตุลานี้ยังว่าง 0933296737 หรือว่า ID Line EJHome 909 แล้วเจอกันอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจาก1หลังก็ได้สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับพี่ดำรงแล้วเจอกันนะครับ